สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เรื่องมีเรื่องสิมาเว้าให้ฟัง เรื่องของครอบครัวนี่ล่ะ เรื่องของผัวฝรั่ง เพิ่นมีหมู่เด้พี่น้อง บ่เว้าพื้นไผดอก เว้าพื้นพ่อเฒ่าอยู่เรือนนี่ล่ะ หมู่เพิ่นมีอยู่คนหนึ่ง อันดูแลกันช่วยเหลือกันดีดีเด้พี่น้อง ว่าแต่มีหยังก็มีปัญหาหยังฟ้าวแล่นไปหากันช่วยเหลือกัน ขับรถไปเอารถไปซ่อมไปหยังก็ไป พาไปโรงบอกโรงบาลก็ไป พี่น้องเอ้ย หมู่เพิ่นน่ะนะ กินสุกกินดิบนำกันพี่น้อง อยากรู้บ่ว่าหมู่เพิ่นแม่นผู้ใด หมู่เพิ่นคือเมียเก่าเพิ่น เมียเก่าเพิ่นพี่น้อง ใจดีคักบ่ข้อยนี่ ใจดีแท้เด้ ให้เข้าเรือนเข้าซาน เขาก็เอิ้นไปกินข้าวกินน้ำ ยามเราบ่อยู่เรือนเขาก็มารดต้นหมอกต้นไม้ให้ ยามเขาบ่อยู่เรือนเราก็ไปรดต้นไม้ให้เขาพี่น้อง ลางเทื่อเขาก็ไปส่งเราขึ้นเครื่องดอกเครื่องบิน ยามเขาเจ้าไป ไปกับลูกเขาเจ้า พ่อใหญ่อันนี้ก็ไปส่งเขา ว่าแต่โทรมาไปโลดพี่น้อง โพดบ่เนาะ คันเป็นเมียผู้อื่นมันผิดกันแล้วเดะเนาะ เขาตะ อืม เขาก็ดี เอ้า ก็ดีนำเขาหั้นล่ะ เพื่อผัวเจ้าของ เขาก็ว่าเฮ็ดนำลูก เฮ็ดเพื่อลูกซั้นเดะพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาโลด